แมวอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อ่า อยู่ข้างบน ภาษาอังกฤษว่า on เก่งมาก
ใครที่แปะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราแต่งประโยคจากรูปที่เราเลือกสามประโยคนะคะ ให้เขียนสามประโยค ตามรูปที่เราเลือกเลย เดี๋ยวครูจะให้เวลาทำสี่นาที ใครสงสัยถามครูได้นะคะ เดี๋ยวครูจะไปดูนะ
ต้นด้วยอะไร เจออะไร เราทำอะไร เราขึ้นต้นด้วยอะไรแดมีมีตัวมีตัวอะไร
ก็จะขอทบทวนคำศัพท์ ว่าทุกคนจำอะไรกันได้บ้าง อันนี้ โอเคถูกต้อง behind ภาษาไทยแปลว่า ข้างหลัง อ่า ต่อไป อ่ะถูกต้อง ถูกต้อง ถูกเก่งกันมากเลยอะ อ่ะ อ่ะระหว่างถูกต้อง